ผืนนี้เป็นอีกหนึ่งผืนที่สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าเกี้ยวนะคะ เป็นผ้าเกี้ยวโบราณนะคะ พิมพ์ทอง นะคะ ผ้าเกี้ยว แล้วก็ปักด้วยดิ้นนะคะ เป็นดิ้นรุ่นเก่าที่มีความสวยมากนะคะ ปักด้วยดิ้นนะคะ อันเนี้ย บอกเลยว่าสวยมาก และเป็นงานเก่าจริง คุณดูงานเขียนนะคะ เป็นงานเขียนรุ่นเก่า ที่สวยมากๆ อันนี้ตัดแบบทรงหน้านางนะคะ เป็นงานเก่างานโบราณนะคะ รุ่นนี้ สำหรับท่านที่ชอบงานเก่านะ ส่วนพวกนี้เป็นงานเก่าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นงานเก่าแบบจะมีปักแบบคริสตัลด้วย นะคะ เป็นงานปัก เนี่ยค่ะ รุ่นแบบว่าเพชรราชวราช รุ่นอะไรแนวนั้นไปเลย ผืนนี้เป็นงานปักแบบเป็นปาเต๊ะปักอะนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าปาเต๊ะเอามาปัก ปักสวยอะค่ะ เป็นผ้าปาเต๊ะปักนะ รุ่นนี้ก็โขมมาพัดเนี่ยค่ะ สวยมาก ฝากติดตามนะคะ สำหรับท่านที่ชอบผ้าเก่านะคะ ผ้าเก่า ผ้าโบราณนะคะ ผ้าปีลึกๆเลยนะคะ หรือว่าเป็นงานแบบรุ่นเก่าๆเลย เป็นผ้าไทยผ้าเก่า ฝากติดตามได้ที่เพจมนตรามหาราณีนะคะ ก็จะมีไลฟ์นะคะ ผ้าเก่านะคะ ผ้าโบราณ หากท่านใดชอบงานแนวนี้นะคะ สนใจงานแนวนี้ก็ฝากติดตามได้ที่เพจของเรานะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ผืนนี้มีเจ้าของแล้ว นี่ผืนนี้สวยมาก ผืนนี้ให้คุณแม่ริสา แนนยังไม่ได้ปิดกล่องคุณแม่ริสาใช่ไหมลูก อ่า แล้วแม่ให้ผืนนี้ นี่เขาม้ามาใหม่นะ เขาม้าผืนนี้ สวยมาก เป็นสีพาสเทลนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าชัยภูมินะคะ ผืนนี้ผ้าชัยภูมิ ผืนนี้ก็สวย นี่ค่ะ ผืนนี้ก็สวย ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นผ้าเข้าใหม่ เดี๋ยวรอทำ แล้วเดี๋ยวแจ้งราคา ทำราคาเนาะ ทำราคา ทำไซส์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแจ้ง ผืนนี้ส่งมอบให้ลูกค้า นี่ของลูกค้าทั้งนั้นนะคะ เป็นลัง เป็นลังนี่ของลูกค้าทั้งหมดเลย อันนี้ของคุณริสานะคะ ใส่ให้อีกหนึ่งผืน นะคะ